สวัสดีนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นแถมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เรามาดู price action ของ ยุโรปดีกว่าไอ้ของ อี ยู ดีกว่านะครับ ก็ใน ตอนนี้เราอยู่ใน วันศุกร์นะครับที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็กราฟของเราก็จะเห็นว่า โครงสร้างนะครับใน เอ็ม สิบห้า เนี่ยเราเห็นแล้วว่า ตรงข้างบนนี้มันมี swing high ใช่ไหมครับนะแล้วก็ก็คือเป็น swing high เพราะว่ามันกวาดตัว buy side liquidity ตรงนี้ แล้วก็พากันลงมา ตรงนี้ยังมี imbalance อยู่เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ดูเป็น equal high ชัดเจนนะครับเนาะตรงแท่งนี้นะครับมันดูแหมมันเหมือนจะกลับตัวเลยเนาะใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มี equal low ของไส้มันเท่ากันเป๊ะเลยนะครับนะแล้วก็drop ออกมาเป็นชุดใหญ่นะแต่เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับนะถ้าเกิดว่าไอ้ตรง นี้นะครับ gap นี้มันรับไม่อยู่นะครับ เราก็น่าจะ คิดว่ามันเป็นขาลงต่อไปนะครับนะเดี๋ยวผม mark เส้นนี้คือเส้น gap นะครับเนาะ นี้เราเห็นว่าตอนเช้านะครับนะเราไม่ต้องไปเดาให้มันยากว่าไอ้ตรงนี้มันจะรับอยู่หรือว่าไม่อยู่นะครับ เราดูตอนเช้าว่ามันลงมาที่ปิด gap นี้นะครับ แล้วมัน ขึ้นมาเนี่ยทางนี้เป็น buy side liquidity ที่อาจจะไม่ค่อยชัดมากเนาะเพราะว่ามัน ก็คือคือตรงนี้มันเป็น equal high ทีใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เป็น drop ลงมาครับ ตรงนี้มัน drop ลงมาเป็นก็คือเหมือนเป็น order block อีกนิดนึงเนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ชัดมากนะซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ต้องเดาเหมือนกัน แล้วก็รอดูว่ามันจะทำอะไร นะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าเราก็ยังไม่ทำอะไรนะ ตรงนี้เก้าโมงนะเก้าโมงเนี่ยเราจะวัดใจกันไหมนะจริงๆเราก็ไม่ได้เปิดกราฟตอนนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เนาะ แล้วก็พอราคามัน retrace ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็น gap ที่เราคิดว่าอาจจะเป็นได้เนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้มัน drop ลงมานะ แต่ว่าเราก็ยัง question ตรงนี้อยู่มาว่า <laughs> buy side liquidity ยังเคลียร์ยังไม่ชัดเลยนะ มีแค่ไส้นิดๆนะครับนะอาจจะเป็นการ displacement ใน time frame แบบ เอ็ม หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลงมาปิด gap นะครับแล้วปิด gap มันจะทำอะไร gap มันจะ respect gap นี้ไหมนะครับนะ มันจะยัง respect gap นี้เพื่อจะลงไปต่อหรือเปล่านะ เราก็อยากจะดูตรงนี้ใช่ไหมครับ นะอยากจะดู ตรง ตรง low นี้นะ พอราคาลงตรงนี้ปุ๊บนะ ก็คือ low นี้ใช่ไหม ไอ้ low นี้มันมันไม่มาถึงมันก็ย้อนลงมานะครับ ทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะ ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้ามันจะลงเนี่ยนะ ตรงนี้มันควรจะเป็น order block ใช่ไหมครับ แต่ว่ามัน break นะตรงแท่งเขียวนี้นะ แล้วก็ confirm การ break ไปด้วยตรงนี้นะ พอมัน confirm การ break ไปแล้วปุ๊บ เราจะมาเข้าทางไหนนะ ตรงข้างล่างนี้มันมี equal low อยู่ซูมไปหน่อยชี้อะไรกันเล็กๆใช่ไหม นะ ฉะนั้นเรา เห็นว่าตรงนี้มันขึ้นไปแบบไม่ได้มี gap นะครับนะเราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บ swing high นี้แล้วก็ลงไปหรือเปล่านะซึ่งมันก็ทำอย่างนั้นจริงๆพอมันลงมาปุ๊บใช่ไหมครับ อ่าตรงนี้มี gap นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าเข้าเกียร์เนาะ buy side liquidity ในเซตนี้นะครับ drop ลงมาเข้ามาใน gap ปิด gap แล้วก็ลงมาที่อะไรครับ low เดิมนะทะลุไปถึงจุดที่เราสงสัยตั้งแต่เมื่อตอนเช้านะก็คือมันสร้างเอาไว้นะมันก็ให้คำตอบเราว่าใช่จ้ะฉันจะ มาทำลายเธอตรงนี้นะ เนาะเสร็จแล้วพอลงไปเนี่ยตรงเนี้ยจุดสุดท้ายนะครับนะมันจะไปหรือเปล่านะเพราะผมว่าเอาแค่ ที่ตาเห็นเนี่ยมันค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับนะถ้าเราเข้า sell ตรงนี้แล้วเราออกที่ ที่ตรงจุดที่ตาเห็นนี้ ส่วนตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปลุ้นมันเลยเพราะว่าตรงเนี้ยมันยังเป็นเป็นไปได้ว่าเป็น order block นะครับเนาะแล้วถ้าเราวัด Fibonacci ของตั้งแต่สีแดงตรงนี้นะ ลงมาจนถึงเนื้อข้างล่างนะครับ โอเค ก็อันนี้มันมันเพิ่งเลยเลยแบบป้วนเปี้ยน เรียกว่ามัน sideway อยู่ตรงที่ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะแล้วตรงนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามันปิดทั้ง gap นี้นะครับ เราอยากจะเห็นลงแล้วก็ sell ต่อเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปดัน แทนนะครับนะ โอเคปิดนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะพอราคามันได้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเราทำอย่างนี้เนี่ยนะ เอ็ม สิบห้า เราได้ อาร์ อาร์ สัก เท่าไหร่นะครับเนาะถ้าเราเอาแค่ low low เดิมเนี่ย R หนึ่งเท่านะเอาไหมเอาเอาหรือไม่เอา อ่ะจากนั้นราคามันนะครับกลับตัวนะพอเก็บ swing low ตรงนี้นะเรื่อง respect set นี้กลับตัวนะก็คือมันทะลุเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าในมุมมองนะครับนะ เราเห็นว่า ตรงนี้นะครับเป็น order block ใช่ไหมครับมันลงมาได้ target แล้วหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ถ้ามันยังจะลงต่อมันควรจะ respect e swing นี้ เป็นอย่างน้อยแล้วก็ไม่ควรจะชนะ swing นี้ใช่ไหมครับทีนี้พอมันชนะ swing นี้ได้ปุ๊บนะก็เปลี่ยนแน่นอนนะครับเปลี่ยน นั้นพอราคาย้อนกลับลงมาที่ตรงตรงนี้นะตรง เราจะมองว่าตรงนี้เป็น breaker block ก็ได้นะครับนะ โอเคตรงนี้เป็น breaker อ่ะ โอเคนะก็มาครึ่งหนึ่งของ breaker พอดีเลย <laughs> แล้วมันก็พุ่งออกมานะซึ่งตรงนี้ก็เป็นการ retest กลับมา confirm นะแล้วก็ดูความหนาแน่นของไส้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นช่วยให้เราสบายใจขึ้นนะครับนะว่ามันจะ เป็นยังไงครับว่ามันจะ ขึ้นไปต่อเนาะแล้วก็ stop loss ก็ผมว่าอย่าง มากก็ตรงนี้นะอย่างสุดๆเลยก็คือข้างล่างนี้เลยนะครับเนาะ ก็คือว่าตรงเนี้ยมันก็น่าจะเป็นจุดที่ถ้ามัน ไม่มาแตะตรงนี้นะครับนะตรงเนื้อนะก็ตรงปลายไส้นี้ซึ่งมันอยู่ตรงครึ่งหนึ่งของ breaker block นี้พอดีใช่ไหมครับ เนาะแล้วก็พอมันแตะแล้วมันพุ่งขึ้นมาแล้วอะนะ เราราคาก็พุ่งไปเลยนะพุ่งไปถึง equal high ที่เราสงสัยปิด gap ข้างบนนี้นะแล้วก็ที่มันเลยกว่านี้นิดหน่อยผมคิดว่ามันไม่นับแล้วแหละนะแต่ว่าเอาว่าปิด gap ตรงนี้ดู safe safe ที่สุดนะเดี๋ยวผม เอาเลเวลตรงปิด gap ตรงนี้ mark ไว้ก่อน โอเค ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงในทีละแท่งนะเอา เอ็ม ห้า แล้วกันเนาะ เอ็ม หนึ่ง มันอาจจะลุ้นลุ้นกัน มากไปนิดนึงนะครับนะก็โอเคนะก็ใน เอ็ม ห้า เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันลงปรืดนะชนะแล้วนะครับเรายังสงสัยตรงนี้แต่ดูใน เอ็ม ห้า มันอาจจะแบบรู้สึกมันมนๆนะมันไม่ค่อยจะสวยนะแต่พอราคามันนะครับอันนี้มันเกี่ยวไส้มารอบนึงเนาะแล้วก็พอ มันย้อนขึ้นมานะมันไม่ทะลุออกไปเลยเห็นไหมครับมัน drop ลงมาทีหนึ่งนะแล้วก็ตรงนี้ใน Q zone ตรงนี้นะก็จะทำให้เรา เราเชื่อว่านะครับราคาตรงนี้นะตรง price action เอ็ม ห้า ตรงนี้มันเป็นการ respect imbalance ตรงนี้เพื่อเพื่อที่จะลงต่อเนาะ งั้นถ้าเราเอาใหม่เรามา sell ตรงนี้นะครับ ตรงไหนอะตรงนี้นะ งั้นลงนะปิดเนื้อนะครับนะดู นี่นะเนื้อสุดสุดท้ายนะครับนะ ให้ดูอะไรเล็กๆอีกแล้วใช่ไหมโอเค นะอันก็เกิด pin bar อันที่สองตรงนี้นะพอเป็น pin bar เนี่ยคิดว่าโอ้โหมันเทรดกันเข้มข้นละนะครับงั้นเรา sell ตรงนี้นะแล้วก็ heat ของดอดาวเราก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะแล้วก็ โอเคเรามาที่ low เดิมเนาะ อาร์ จากหนึ่งต่อหนึ่งนี่ก็เป็น หนึ่งจุดสามแปด ก็ดูดีดูดีขึ้นมาใช่ไหมครับ ส่วนในของ ขากลับตัวเมื่อกี้นะครับ เราราคามันขึ้นมาแล้วเนาะ นี่ครับ เราจะรอตรงนี้ไหมตรงนี้เราดูใน เอ็ม ห้า เราเห็นว่าเป็นไงครับไม่มี gap เลยใช่ไหมครับไม่มี gap เลยเราเบรกตรงนี้ไปแล้วนะเราก็ตอนที่มันลงเนี่ยราคามัน retest ตรงแท่งเนี้ยนะครับนะตอนที่บ่ายสองโมงห้าห้าสิบห้ามันเป็นเหมือน pin bar เนาะแล้วก็บ่าย สาม ปึ้งปิดเนื้อเลยนะครับเนื้อแล้วก็ body เยอะด้วยนะครับนะ ก็เราอุ๊ยมันจะเอาอยู่ไหมเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเผลอ sell ตรงนี้เอาไว้แล้วด้วยความละโมบนะครับนะเราอยากจะเห็นไปถึงสวิงล่างใช่ไหม เราอาจจะต้องเลือกคิดกระโดดออกแล้วนะครับนะอาจจะกระโดดเลยหรือว่าถ้าเกิดมันอยากจะลุ้นให้มันลงอีกนิดนึงกระโดดก็ได้นะแต่ว่าอันนี้มันไม่เปิดโอกาสให้เราเนาะมันทะลุตรงนี้แหละนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครคิดว่าเออมันไปแล้วล่ะนะ นะเราก็ลง พอลงตรงนี้เราก็บายแทนนะครับ กับ กับกับหน้าเล่นนะครับเพราะว่ามันมาจากอะไรมันมาจากลงตรงนี้ใช่ไหมครับ swing low ตรงนี้ที่เห็นมาตั้งแต่เช้าใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นมาอย่างแข็งแรงนะแข็งแรงไม่แข็งแรงก็ดูแล้วกันนะแล้วก็เราจะไปออกที่ไหนนะเป็นผมผมก็ออกเนี่ย equal high ตรงนี้นะ เนี่ยนะ แต่ว่าถ้ามันปิด gap ตรงนี้ผมว่ามันง่ายที่สุดนะครับนะ หรือว่าจะมา high ตรงนี้ก็คือ internal range liquidity ถ้าเรามองว่าทางนี้เป็น swing high ใช่ไหมตรงนี้ก็ internal range liquidity สุดท้ายก็คือ swing high ที่อยู่ข้างภายในก็แปะพอดี แต่ผมว่าออกตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันเล็กๆ เหมือนจะเป็น swing high เล็กๆ ตรงนี้ ผมก็ปิดตรงนี้ไม่เห็นยากนะครับ แต่ stop loss อยู่ตรงไหน stop loss ผมว่าอาจจะต้องลงมาถึงตรงข้างล่างนี้เลย มันอาจจะ อาร์ อาร์ จะไม่คุ้มนะครับ ถ้าเราจะเล่นมือไวเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่เอานะงั้นก็ราคาก็ ก็ยึกยักตรงนี้จริงๆนะครับนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะมันทำท่าเนี่ยดูสิ มันยัง respect ตรงนี้หรือเปล่านะ เห็นไหม equal high ตรงนี้มันอาจจะเป็น swing ก็ได้นะ เป็น rejection block คือจะ ยังไง คืออาจจะไม่ถึงกับกลับตัวทะลุลงไปเลย แต่ว่ามันการ retrace อีกทีเพื่อที่จะ มาเก็บ equal high ตรงนี้อ่า buy side liquidity ตรงนี้นะครับเนาะ แต่ว่าพันตรงนี้เห็นไหมพอลงปุ๊บเราก็ลุ้นว่า เอ๊ะ มันลงหรือยังนะ ตรงนี้ไม่ได้เคลียร์ buy side ชัดเจนแต่มี gap ใช่ไหมครับ เราอยากจะรู้มันทำไงกับ gap นี้นะแล้วก็ลงมาปุ๊บขึ้นมาปิดนะ แต่ว่าตัวทางทางด้านล่างเนี้ยนะครับ มัน เออจะว่ามันมี liquidity ให้ราคามันลงไปไหม <laughs> ผมว่ามองไม่เห็นเลยนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นในการที่มันจะลงไปจนถึงข้างล่างเนี้ยก็ต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็ลุ้นๆเอาก่อนเนาะว่าเอ๊ะมันยังไง อ่าถ้าถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันเป็น gap นะครับนะ มันก็ควรจะ respect gap แล้วก็ลงต่อใช่ไหมครับอย่างน้อยๆก็ลงมาถึงตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้มันดูจะไม่ respect นะมันขึ้นไป แต่การขึ้นเนี่ยนะครับดูแท่งเขียวนี้กับแท่งแดงที่ตั้งแต่มันเริ่มลงมาเนี่ยเขียวมันยังไม่ชนะแดงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยังไม่คิดว่าเอาเนาะราคาก็ลงมาจริงๆครับลงมาเก็บ stop loss ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะถ้าถ้าเกิดว่าใครแบบเห็นตรงนี้ปุ๊บแล้ว buy เนี่ยมันก็ต้องมา stop loss ตรงนี้ หรือคอย stop loss ตรงนี้ก็รอดเนาะแต่ว่าเราเราก็ต้องลุ้นมากเลยใช่ไหมครับว่ามันยังมีแรงกดดันของชุด swing high ทางนี้นะ นี้พอแดงปุ๊บมันทำทำท่าจะลงมากๆเลยทำท่าจะลงมากๆเลย แต่ด้วยเนี่ยอย่าลืมเซตนี้นะครับมัน มันโบกมือว่าฉันอยากจะขึ้นนะ ก็ราคาก็เนี่ยครับทำท่าจะลงสุดท้ายแล้ว นะ ตัวไส้เนี้ยมันเกี่ยว ไส้นี้นะมันคือการเคลียร์ไส้นี้สุดท้ายก่อนที่มันจะ displacement ไปนะครับนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าชุดเนี้ยทั้งชุดเลยเนี่ยนะแดงทั้งสองอันหรือว่าจะเอาเนื้อตรงนี้ก็ได้นะเป็น order block ใน time frame ย่อยอีกนะครับงั้นพอราคาลงมาปุ๊บเนี่ยผม stop loss ตรงนี้ได้นะแล้วก็ขึ้นไปต่อเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู นะนี่คือ เอ็ม ห้า ก็ไม่ก็ไม่ต้องแบบลุ้นมากนะครับนะค่อยๆหยิบโทรศัพท์มาดูเป็นครั้งๆก็ได้นะครับนะไม่ต้องแบบรู้สึกว่า นะเอาใต้นี้เลยนะเพื่อความปลอดภัยนะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบขอแบบ เป๊ะเลยนะถ้าเกิดว่ามันเกินครึ่งไส้มันก็ไม่ควรจะอยู่ละแต่อย่าลืมนะถ้าไส้สั้นต้องระวัง spread ของโบรกตัวเองด้วยนะครับอ่ะโอเคงั้นตรงนี้มัน break เนื้อ equal high ตรงนี้แล้วนะเราต้องมอง target ถัดไปแล้วถ้ามันจะไปต่อนะครับนะบางคนขี้ขี้เกียจลุ้นมากนะครับนะก็เอาตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้คืออะไรปิดไส้เดิมใช่ไหมครับ หรือไม่ก็บอกว่าขอออกไป high high เดิมก็พอนะครับนะ สองจุดสองหก นะครับตอนหนึ่งนะโอเคนะแต่ถ้าใครเป็นสายแบบ เออฉันจะต้องไปไกลๆนะฉันมี target ข้างหน้ามี bias อยู่แล้วว่ามันจะกลับขึ้นมาที่อ่า from discount to premium ใช่ไหมครับ มาปิด gap ข้างบนนะ อย่าลืมเส้นนี้ที่เราเต็งไว้นะครับนะเราก็จะได้ อาร์ อาร์ ที่แบบ มหาศาลนะครับนะก็โอเคนะ ก็ไม่รู้ว่าใครจะกล้านะผมเป็นผมผมก็ว่ามันคุ้มไหมจริงๆผมว่า ผมอะเทรดพอร์ต อ่า พอร์ตสอบนะครับนะผมก็สามารถ stop loss ได้แบบสิบนะถ้าอย่างเงี้ยก็คืออะไร เสียสิบได้ร้อยอ่ะนะแต่ต้องแบบปิดจอแล้วก็ใจนิ่งๆเลยนะครับนะโดยที่เราอาจจะเห็นว่าเออตรงนี้มัน เอ็ม สิบห้า กลับตัวนะนะครับเนาะ นะเป็นอ่าเรียกว่าเป็น institutional order flow ที่ดีจะได้ไหมคือมันก็ไม่ถึงกับเออตรงนี้มันก็เป็น breakaway gap จริงๆใช่ไหมครับ เนาะก็ดูจะขนาดนั้นหรือเปล่านะโอเคก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมผมเสี่ยงอ่ะโหมันไกลขนาดนี้ผมขอสองไม้นะเก็บไม้หนึ่งเสี่ยงสิบอีกไม้หนึ่งเสี่ยงหนึ่งนะก็เอาว่าเก็บไม้สิบไปก่อนเอาได้ ยี่สิบนะครับนะแล้วก็เหลือหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าก็เสียก็สิบเก้าเนาะแล้วก็ถ้าได้ก็ได้อีกสิบเป็นสามสิบ นะก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่ามากแต่มันก็เสี่ยงเยอะเนาะแล้วก็ต้องปิดจอไปเลยนะครับไม่รู้มีข่าวหรือเปล่านะโอเคนะโอเคนะก็อันนี้ก็เป็นการดู price action ทีละแท่งนะครับนะอาจจะไม่ได้ลงไปถึงกับ เอ็ม หนึ่ง นะครับเนาะถ้าลงไป เอ็ม หนึ่ง เราอาจจะเห็น price action ที่แบบว่าโหดๆกว่านี้ก็ได้นะแบบโอ้โห อาร์ อาร์ แบบสั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะแต่ผมว่ามันก็เกินไปนิดนึงนะผมว่า เอาแค่ เอ็ม ห้า ไว้ก่อนละกันนะโอเคคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่บอกนะครับถ้าใครสนใจเทรด prop firm อ่ะนะครับผมก็ไม่อธิบายแล้วว่า prop firm คืออะไรนะถ้ามาดูดูมาถึงตรงนี้คิดว่าทุกคนรู้จักแหละนะผมก็ขอให้ลองดูนะครับ FundedNext นะครับที่ผมใช้อยู่นะคือไม่ได้อยากจะโฆษณาอะไรเขามากหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดจะใช้ของเขาก็ใช้ code ของผมนะครับนะอยู่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ